สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะไปดูเรื่องราวของลิซ่ากันนะคะลิซ่าถือว่าเป็นไอคอนของโลกตัวจริงเสียงจริง หลังจากที่ลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์เซรีน ล่าสุดอิทธิพลของลิซ่าส่งผลให้แบรนด์เซรีนมีการเติบโตขึ้นมากถึง 118%ในปีนี้ และลิซ่าทำเงินให้กับทางแบรนด์เซรีนได้ถึง 1.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ให้ทุกคนฟังดีๆตรงนี้นะคะ ก็คือ 1.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ไม่ใช่ 1.5 พันล้านบาทไทยนะทำให้แบรนด์เซรีนกลายเป็นแบรนด์หรูที่มีมูลค่าการเติบโตเร็วที่สุดในโลกนะคะ เวลาเห็นลิซ่าก็นึกถึงแบรนด์เซรีนตลอดนะคะ และจากข้อมูลของชาวเน็ตเขาบอกว่าลิซ่าอยู่ตั้งแต่แบรนด์เซรีนมีชื่อเสียงในหมู่คนรวยหรือเฉพาะกลุ่มเท่านั้น และตอนที่ลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์ใหม่ๆ ติ่งในเกาหลีก็บอกประมาณว่าสินค้าของเซรีนไม่ค่อยนิยมในเกาหลี แต่ล่าสุดข้อมูลของเซรีนในประเทศเกาหลีบ่งบอกว่าร้านเซรีนในกรุงโซลที่เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องด้านหน้าของอาคารที่สวยงาม โดยเฉพาะด้านนอกอาคาร มีมูลค่าการเติบโตเพิ่มขึ้น 220%เมื่อเทียบกับปี 2019 และจำนวนการซื้อก็เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าด้วยเช่นกัน เห็นไหมว่าตอนนี้ในเกาหลีคนก็นิยมแบรนด์เซรีนมากๆ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะอิทธิพลของลิซ่า และการันตีได้จากยอด IG ของลิซ่าที่มีผู้ติดตามเฉลี่ยในแต่ละวันเกือบ 100,000 คน และผู้ติดตามมาจากทั่วทุกมุมโลก และใน IG ของลิซ่าตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ที่ 69.3 ล้านคน และทั้งหมดนี้นะคะ คือข้อมูลที่บ่งบอกว่าลิซ่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลในย่านนี้และก็ย่านโลกจริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็มาเจอกันแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ